สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 12 มกราคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้ปลดพลเอกอาวุโสเซอร์เกย์ซูโรวิกินผู้บัญชาการใหญ่เขตสงครามยูเครนซึ่งได้รับฉายาว่านายพลอาร์มาเกดดอนจากความชื่นชอบในการใช้กลยุทธ์กระหน่ำโจมตีศัตรูรวมถึงแผนกระหน่ำทำลายโครงสร้างพื้นฐานในประเทศยูเครน พอปลดทางด้านนายพลคนนี้ออกไปเนี่ยครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้แต่งตั้งทางด้านพลเอกวาเลรี วาซิเลียวิช เกราซิมอฟเสนาธิการใหญ่กองทัพรัสเซียนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการใหญ่เขตสงครามยูเครนแทนทางด้านพลเอกซูโรวิกิน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียอ้างชัยชนะของกลุ่มแวกเนอร์กลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียสามารถยึดครองเมืองโซเลดาเขตบักมุดแคว้นโดเนสทางตะวันออกของยูเครนได้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการถึงเหตุผลในการปลดทางด้านพลเอกซูโรวิกินซึ่งดำรงตำแหน่งดังกล่าวเพียง3เดือนหลังได้รับการแต่งตั้งเมื่อเดือนตุลาคมปี 2565 ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อจัดระเบียบกองทัพทำให้การติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆมีความใกล้ชิดรวมถึงปรับปรุงการจัดกองกำลังรัสเซียให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าทางด้านพลเอกซูโรวิกินเริ่มมีอำนาจและอิทธิพลมากเกินไปในฐานะผู้บัญชาการใหญ่เขตสงครามในยูเครนพลเอกซูโรวิกินนั้นมีอำนาจมากและมีแนวโน้มว่าจะมีอิทธิพลแซงหน้าทางด้านเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียและพลเอกเกราซิมอฟเมื่อพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็เลยได้มีการดำเนินการเนี่ยครับเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการ ในเขตสงครามยูเครนนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านร็อบลีนักวิเคราะห์ทางการทหารได้มีการแสดงความคิดเห็นผ่านทางทวิตเตอร์เอาไว้นะครับ ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านที่รานาฮัสซันรักษาการผู้อำนวยการบริหารขององค์การ Human Rights Watch ก็กล่าวยกย่องนานาชาติต่อการตอบสนองกรณีรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลและประเทศต่างๆแสดงจุดยืนเช่นเดียวกันต่อพลเรือนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรุนแรงอื่นๆท่ามกลางหมอกแห่งสงครามและความมืดมิดที่เราได้เห็นในสงครามยูเครนนั่นยังมีแสงสว่างการตอบสนองของนานาชาติและความมุ่งมั่นในการดำเนินคดีในระดับสากลถือว่าเป็นเวลาที่มีความหวังกับเรื่องนี้ทางด้านที่รานาฮัสซันนั้นเนี่ยระบุในรายงานสิทธิมนุษยชนประจำปีขององค์การ Human Rights Watch เนี่ยนะครับว่าต้องการให้แต่ละส่วนได้ดำเนินการเนี่ยในส่วนของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทั่วทุกภูมิภาคของโลกเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในยูเครนนะครับนั่นก็คือการเอาใจใส่ดูแลพลเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ความขัดแย้งในทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียมไม่ใช่มุ่งเน้นไปที่ประเทศยูเครนเพียงอย่างเดียวนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนำมาเล่าสู่กันฟังหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ